สวัสดีครับเพื่อนทุกคนและสำหรับในคลิปวันนี้นะผมจะเป็นการไต่ rank ก็สำหรับใครที่กำลังจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับผม let's go bro เจอกันครับน้อง เจอกันบ๊ายบาย see you again good bro
Give me, give me, give me.
The hunt's over.
โอ้ โอ้ one garage, one main, one main.
โอ้โหยิงตั้งนาน
Last player standing.
Like I never left.
Spike down B.
Main, main.
One enemy remaining.
Nice, last main, last main. Plant plant ก่อนได้พี่ plant ก่อนได้ plant ก่อนได้ค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็น Main, main.
Spike planted.
Play together, play together.
Have one of these.
โอ้ nice KO.
สวัสดีครับ
Sorry, not sorry.
Can you hear me?
Drop in a smoke.
Last player standing.
อ๋อ
One enemy remaining.
I shot somebody.
ไปข้างหน้า
Just like
บีพี่ น่าจะมาจากบีพี่ข้างหน้าระวังนะ
Drop in a smoke.
One enemy remaining.
สวย
Target down.
Nice bro.
ตายไปดิหนุ่ม
So good, so good.
ตายไปดิ เก่งนักเหรอไอ้หนุ่มหึแกเก่งนักเหรอ
No peeking. Down you go.
Spike planted.
Not ready yet. Here!
เฮ้ย ออก ไป
I know exactly where you are.
อย่ามา ใกล้กู ออกไป ไป
Drop in a smoke.
Last player standing.
เดี๋ยวกูคนสุดท้ายจังหวะนี้จะคัดไหม
โอ้ จีแล้วว่ะพี่
คัด
Go, Pikachu.
โอ้โอ้ insane
One enemy remaining.
โอ้
That's three.
ตัวนี้ไก่ ตัวนี้ไก่ ตัวนี้ไก่พี่ ตัวนี้ไก่วับออกวับออกวับจริง โอ้โหเวลาไม่ทันว่ะ
โอ้
Well, that's just that.
ยแม่งเลยทำไมวะทำไมต้องเป็นช่วงนี้ด้วย
ลาก่อนพี่
My ult is ready.
อุ้ย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
I knew that one.
เฮ้ย
Nice one, bro.
เฮ้ย มาดิ <laughs> ต่อชีวิตฉันก็ทำให้ฉันได้แค่รู้สึกว่าฉันได้ไฮไลท์ขึ้นเท่านั้น
โอ้ sorry, sorry bro.
เพ ตายหนึ่งสวย ตายแล้ว
Here.
One enemy remaining.
Spike planted.
อ๋อหลังสวยครับ แฟงแฟง
Dropping right here.
ตาย
Daisy.
แฟงแฟงแฟง
Tidy. My ult.
Don't get back.
ไม่อยู่หรอ
Drop in a smoke.
ตายไปหนึ่ง
Reloading.
ทำได้ไงอ่ะ คนในไลฟ์บอกพี่ทำได้ไงครับเนี่ยอ๋อพี่ฟุกครับน้องไม่ต้องห่วงครับ พี่ฟุกแบบว่าฟุกของแท้
One enemy remaining. Clutch.
โอ้โหมันคัดแม่งเยอะไป
Spike planted. No peeking. Here, catch. You numpty.
One enemy remaining.
You did your best.
You think you're bad.
Enough.
It's the bed, bro.
Spike planted.
No peeking. That's three.
Back side, back side.
One enemy remaining.
Here.
สวยครับ สวยครับสวยครับ ไปแล้วจ้า แค่นี้ก็เอาไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า
No peeking.
One enemy remaining. Spike down mid.
อ๋อโอเคอยู่นี่ อ๋อสวยครับจบแล้วในที่สุด
Defenders win.
มันก็จบสักที GG bro
Spike down B. One enemy remaining.
ปืนสวยจัง แล้วสุวาบวะ วีนเอ้ย
One enemy remaining.
Shameful performance.
Last player standing.
Sorry นะ มาดิไอ้หนุ่ม
30 seconds left. One enemy
อยู่มาอยู่ กูไม่เห็น ตายหนึ่ง มัวโมเผยหนุ่ม
Flawless.
ฆ่ามัน
We crushed them.
ฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> ตายเฉยเฮีย
One enemy remaining. Spike down B.
สวัสดีครับ
5 โลเลยนะ
Blocking sight.
One enemy remaining. 30 seconds left.
สวยครับนายสิ
Attackers win.
ชนะแล้วครับโอ้คุณเหนื่อย เหนื่อยเลยโอเคครับผมเนี่ยสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเจอกัน นะครับผม ผมไปแล้วผมไม่ไหวผมง่วงนอนมากเลยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆไปแล้วครับผมเจอกันพรุ่งนี้ครับเผื่อมานะครับผม เส้นทางสู่ rank Silver ของเรายังมีต่อ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสักครู่ครับ เจอกันนะครับ ไปแล้วจ้า